มาแล้วเพื่อน
5 5 5 5
ได้ยินกูได้วยเหรอ
เอาละโอ้โห
โอ้โหแล้วโอ้
โอ้โห
my god
ผมเผลอเข้ามาแล้วอ่ะ
อุ้ยมันโดดเข้าอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ไม่พี่เบน
ไม่มีประตูไหนเปิดได้เลยทุกภาคเลยเนี่ย
ไปทำอะไรพี่ถึงได้อยู่ในนั้นน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่
อ๋อโทษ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 
เข้าไงอ่ะ
เข้ามาสักทีสิหลานเอ้ยเออ
เฮ้ย เจอเจอเจอ
ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
สบายดีหรือเปล่าครับ
ลบหลู่
อ่า เอาละเคาะเลยให้เจ้าบ่าวเคาะ
ไม่ให้ไม่ให้
ไปเลยหรือเปล่า Open the door
เฮ้ยจับเสาไม่เปิดว่ะ
เฮ้ยไม่เปิดเหรอ
เจสสิก้า
แป๊บนึงนะ
ไม่ได้มันต้องหาทางเข้าทางอื่นอ่ะนี่เข้าหนึ่งนี้เปล่า
ไม่
สภาพแม่งไม่น่าเหมือน
เฮ้ย
เฮ้ยได้อยู่
อ๋อน้ำมะกอก
เอ้ย
เฮ้ยนี่น้ำหมักเปล่า
อันนี้ถ้าแขกอยู่ก็คือต้องกินน้ำตรงนี้เท่านั้น
อืม
ใช่เออ
ตลกแล้วพี่ เอ้ยนี่คือทางเข้าทางใหม่
เหมือนแบบไมน์คราฟไงเวลาจะทำเหมืองก็ต้องทำในบ้าน
ไม่มี
อ๋อขุดเข้ามา
<laughs> โคตรเหี้ยเลย
What the fuck เฮ้ยกระจกพิเศษว่ะเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ยกระจก
เฮ้ยกระจกวิเศษบอกข้าเถิด
เจ้าละ
กระจกวิเศษ
ใครงามเลิศที่สุดใน
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
กูกลับมานะ
โอ้ย
อ้าว
โอ้ย
วะ
กลับบ้าน
โอ้ยเหี้ย
กลับบ้าน
มันคืออะไรอ่ะ
น่าออกมาได้เลย
เฮ้ยลองเข้าไปดิลองเข้าไปดิ
ทำไม เข้าไปใน
เข้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เอา
เฮ้ยอะไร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 
เปิดมาก็โดนแล้วอ่ะ
เฮ้ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แฟนต้า
มันโดนซวบขารีบเลยอะ
แฟนต้าน้ำแดง
แฟนตาเหี้ย
พี่
ทีเนี้ย
เออ
ไอ้นำเลย
เออ
เฮ้ยกูได้ยิน
อย่างนั้น
จริงไหมพี่
เสียงได้ยินเสียงได้ยินเสียงกูไปละ
เฮ้ย
เฮ้ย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 ก
ลาก่อน
อย่าไปูเปิดสุ่มสี่สุ่มห้านะตุ้งแช่ขึ้นมาใครรับผิดชอบมึงเนี่ย
ใจไม่ดี เมื่อกี้พี่ได้ยินเหมือนผมไหมพี่
เอาละขึ้นชั้นบนก่อน
จะไปหาเขาเลยเหรอ
ประตูตรงนั้นมันเปิดไม่ได้ไงใช่ไหมล่ะเสียงมันอยู่ในกระจกเปล่าวะ
เออ เราแขกไปไหนพี่ตอนเนี้ย
เข้าไปเลยเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บ
เฮ้ย
เฮ้ย
แป๊บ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 ประตูนี้
เจสสิก้า
เฮ้ย
หรือเปล่า
โอ้ยโอ้ยโอ้
พี่
ย
ตัวมี
เอ้ากลับมา
เออมันเหมือนมาทะลุที่ใหม่นะไม่เห็นมีอะไรเลย อุ้ยเฮ้ยเหี้ยนี่เปิดได้
นี่เปิดได้นี่เปิดได้อันนั้นเปิดได้
อุ้ย โอ้มันต้องมีสักบานหนึ่งอะที่เปิดได้อะ
มีไหมจ๊ะ
อืมจริง
หรือไม่ก็
เฮ้ยมันมีบานข้างบนอยู่เว้ยที่เปิดได้ตามกูมาตามกูมา
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เจสสิก้า
เขาบอก เจ
เฮ้ยนั่นไงเจสสิก้า
อุ้ย
ไหนเจสสิก้า
ผักเรียบร้อย
พี่มอนตายยัง
จบเกม
พี่มอนตายยัง
กูมืด
ผมสบายดี
ใคร
เอ้ย
เอ้ย ไปโดนหลอกปุ๊บแม่งเปิดประตูได้เลยว่ะ
เชิญเจ้าบ่าวไปก่อนเลย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อะไรอู้อู้ อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เป็นไรเป็นไรหนูเป็นไร หนูเป็นไร
มีคนโดนทรายทับพี่บล็อกทรายอ่ะ
เออ
เฮ้ย
ใครโดนกวดทับไป
เชี่ย ไอเชี่ยแม่งโดนบล็อกทรายทับอีกแล้ว
มึงสงสัยมึงลองไปดูไหมสักคนหนึ่งไหมโดนไฟ
โดนหลอกก็โดนหลอก
เฮ้ย
ทับอะไรวะ
เฮ้ยใครเป็นไรเฮ้ย
ช่วยคุณหรือเปล่า
เอ้ยไม่มี pickaxe เหรอเอ้ย เพื่อนกูไปละ
เอ่อ
โอ้ยโอ้ย
รอก่อนดิ
เจสสิก้า
พี่ว่า อุ้ย
เฮ้ยเขาไม่สนใจเลยว่ะ
เธอ
อย่ามาเอากูแค่นั้นแหละ
โหอันนี้คืองอนนะอันนี้คือ
อย่าบอกนะว่าซานต้า
Skibidi
ไอ้ซันต้าที่มึงมาตอน
มึง
ไป
Skibidi dom
กลางคืนหรือว่า
สักหนึ่งยกดิเต้นโชว์
ใช่แล้ว Skibidi dom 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 เย็ดเย็ด
เปิดประตูได้พี่
เฮ้ยเปิดได้แล้วเหรอ
เปิดได้แล้ว
โอ้ยสบายตาขึ้นเยอะ
อ๋อต้องมาเปิดประตูไอ้นี่เหรอ
เอ้าแล้วมันจะเข้าไปในมิตินั่นทำไมวะหรือว่าทั้งสองอันมันเชื่อมกัน
<laughs> เป่ายังไงวะไม่มีเทียนเลย
Happy birthday to you
งานแล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่
โอ้ย
หมูเด้ง
เฮ้ย หมูเด้ง
บูเด้
เฮ้ยโอ้ตัวเริ่มเลย
หมูเด้งกินแล้วตายเลยเหี้ยลาขึ้นขนาดนั้นอ่ะ
<laughs>
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
ใจ
เฮ้ยได้หัวจริงด้วยเว้ย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงหัว
เฮ้ยหัวจริงด้วยเหรอ
เฮ้ย
เอ้ยไอเอานั่นให้มันดีเอาให้มันดี
เฮ้ย
เค้
เค้ก
ให้มันดี
กอันนี้
เค้กเอานี่หัวดุกดุยหัวดุกดุย
กินน้ำมัมมัม
เชี่ยกระสือดีๆนี่เอง
มานี่มา อันนี้มา
ว้า เฮ้ยเฮ้ยชึบโอ้โหมีหัวอยู่ในมือเป็นไงบ้าง
เรียบร้อย ไอเชี่ย
เหี้ย
เฮ้ย
กระสือ
แม่งยังร้อนเลยวะ
เอาโชว์หน่อย
เอาปะประเดิมปะไปปะกลับโลกเก่าวะ
เฮ้ยก็ต้องกลับโลกปะเออ
อ๋อไปใส่หม้อไปใส่หม้อไปใส่หม้อกูไม่อาบน้ำอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเผาได้ว่ะ
เฮ้ยไหน
ใส่ดิ
เอาล่ะได้เวลาล้างหัวโอ้เจ้
จะดิ เอาล่ะ โอ้ย
ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ้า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 
แล้วมึงเป็นเหี้ย
เดี๋ยวเหมือนกดชักโครกลงไปเลยพี่ผมว่า
เฮ้ยนี่ไงได้หัว
ไหน ไหน
เนี่ย
ลองโยนดิ
ที่มือกูเนี่ย
โยนกับพื้นดิ
อ๋อเอาหัวไปคืนปะ
โอ้ โอ้เอาหัวไปคืนตามคนเหรอ
เชี่ย
เฮียเอ้า
เฮ้ยหลวงพ่อมากับผมเลยหลวงพ่อกับผมนี่ซีกัน
ถามจริง
เต้น
หลวงพ่ออยู่นี่
นี่ครับนี่ครับ
เลยเต้นเลย
นี่ครับหลวงพ่อ เราต้องไล่มนต์ไหม
โอ้ยเฮ้ย
เอา อุอุอะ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 
ใส่หรือยัง
กูยังไม่ได้ใส่นะ
ยังไม่ได้ใส่เลย
เฮ้ยพี่เราต้องไล่มนต์ก่อนพี่กำลังสไตล์นาทีดิ
ใส่ ครับผมโอปากรรมนาสายโยโตโย
เฮ้ย
ว่าตื่นเฉย
เฮ้ยฟังต้องฟัง
เอา
อ้าวให้ถอดออก
เอ้าเขาต่อได้ด้วยเหรอ
เอาต้องฝังด้วยต้องฝังด้วยต้องฝังด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยฟังฟังเฮียฟัง
เฮ้ยเฮ้ย
ด้วยอ่ะ
ฟังดิฟังดิฟังฟัง ฟังได้ไหม ไอ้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 
พี่นิ่งพี่สงบนิ่งหรือยังครับ พี่สงบนิ่งหรือยังสงบนิ่งครับโอเคกูฝังเลย
เฮ้ย ฟังไงอ่ะ มันต้องมีพวกป่ะต้องมีพวกต้องมีพวก
รู้ว่ะ ต้องมีพวกอีกเหรอมันบอ
มัน
พี่ม่อนนี่พี่ม่อนเลยเนี่ยพี่ม่อนไม่มีอะไรเลยเนี่ย
กว่าต้องหาพวก ถึงจะถมดินได้อะ
พี่วิ่งมาเป็นเพื่อนเทมมี่ไง
อ๋อโอเคซึ้งใจมากพี่
มันบอกให้หาพวกมาเพื่อตักดินว่ะเราตักดินเองไม่ได้
เออ
พั่วด้วยเหรอ
ต้องหาพวกนะเฮ้ย
พี่
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
เอาแม่ง
ฉันขออนุญาต
เจอสก้า
เข้าเล
เอ้ยอยา
ย
เดี๋ยวเมียโมโห
ไปเลยปิดประตู
เอ้ย เฮ้ยเปิดประตู
พี่เมนมาแล้ว
ไม่มีใครทำมันเลยที่มันเปิดเอง หาหัวเพิ่มไป
เฮ้ยหรือว่าพั่วอยู่โลกกลับด้านไว้เฮ้ย
เออว่ะ
เออเหมือนหัวก็อยู่โลกกลับด้านว่าไป
เออไปไหมไปไหม
เฮ้ยเดี๋ยวกูเห็นเหมือนกับมีโรงนั่นนะโรงเก็บอาวุธนะข้างล่างไปดูไหม
ลองดู
ไม่อยู่
ไปดิ
ไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย จริง
FBI open up
เฮ้ยลูกซอง
เฮ้ย
มีปะมีปะ
เฮ้ย
โอ้
M4A1
ไหนโอ้ยพัวนี่ไง
นี่คุณที่ตายเหรอ
เฮ้ยเจอแล้วอ้าว
ไหน
เนี่ยพัว
ไอเก็บพวกอะไร
เฮ้ยโดนแย่งอ่ะโอ้โดนแย่งอ่ะ
เอาพวกไปตีมาเลยเอาพวกไปตีมาเลย
ตี หัวมึงก่อนเลย
ไอสัตว์ตีผี
ฉันมอบของขวัญให้กับแก
หาที่ปลอดภัยก่อน
เฮ้ย
อ้าวแล้วหัว
เอ้า
เอ้า
เอ้ามันเอาหัวไปเหรอ
พี่ไหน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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
ตอนนี้หลวงพ่อ
ยขอหัวหลวงพ่อหน่อย
โอ้ยโอ้ย
เจี๊ยเอ้ยเอามาดิ
หลวงพ่อจะได้ไม่กลายเป็นกระสือแล้วนี่
ซานต้าจะฟังแล้ว
อะไรฟัง
โอ้ยโอ้ยชัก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 
นะ ขุด
เออ
เออ
ของขวัญอันที่หนึ่งของขวัญอันที่สอง แล้วก็ของขวัญอันที่สามแล้วอันสุดท้าย
ฟังกูด้วย
เอ้
เฮ้ย
ยหลวงพ่อไปสู่สุคติแล้ว
อ้าว
เชี่ยหูฟังบลูทูธว่ะ
ฟังแค่นี้เหรอ
เออเป็นหูฟังบลูทูธ
อ้าว โอ๊ย
เฮ้ย
กูไปละกูไปจุดปลอดภัยละ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยขึ้นไงอะขึ้นไงอะเราด้วย
อย่ามาตรงนี้นะไอ้สัส แล้วมึงจะขยับ
ตายแน่มึงตายกันแน่ตายกันหมดนี่แหละ
แบบนี้มันกว้างกูไม่รู้ว่าจุดไหนปลอดภัยอ่ะระหว่างไอพีทกับเราใครจะตายเหมือนกัน
ว่า จะรุ่งหรือร่วง
เดี๋ยวกูล่อผีมาให้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สบายแล้วอย่าช่วย
โอ้ย โอ้ย
ถามมันก็นิ่งแล้วนี่
โอ้ดู
นิ่งแล้วปลอดภัยแล้วพีท
เนี่ยพี่ไป
เดินเลย
ก็
ส่องไฟ
งอนเลย
แค่เนี้ย
ใส่ตาเขาน้องเขาปวดหัวเนี่ยพี่
เออ ไม่ได้เลยงอนเลยไม่เอาแล้วไม่ได้แล้ว
ไอ้นี่ก็ จะไปล่อเขา
เอ้ยพี่
จริงทำให้เขากลับมาสวยเหมือนเดิมที
เรา เหลืออีกตั้ง9หัวนะเว้ย
มึงว่าเขานั่งร้องไห้
อุ้ย อุ้ยน่าสงสารนะ
เฮ้ยโอ้
โอ้ย
โย
โอ้
my god
นี่ไงเสียงตายอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยน่าสงสารนะ
เอ้ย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 
นี่ไงเสียงทรายที่มึงว่า
อันนี้เป็นผู้เล่น Minecraft ก่อนที่จะรู้ว่าแบบสามารถใช้มือ
เออ
เฮ้ย
ขุดบล็อกได้โอ้ย
เฮ้ย
ทำไมมองกูอย่างนั้นไม่ใช่กูใช่ไหม
กูว่าใช่แล้ว กูว่าใช่แล้ว
มา เฮ้ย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 
เฮ้ยรอดว่ะ
เฮ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยไปไหนมาเนี่ย ซานต้า
โอ้ยบอกแล้ว
โดนกระชากวิญญาณ
อย่าไปล้อเล่นกับผู้หญิงกูบอกแล้ว
เออ
ไอ้ยกคอกเลย
เฮ้ยพี่บอลระวัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แมงสาบกัดพี่
โอ้ย
อีกาจิ
เฮ้ยมันพากูไปโลกต่างมิติด้วยไม่ต้องเอาเค้กก่อนดิมีเค้กก็ป่ะ
มีเค้กปะมีเค้กปะพี่ม่อนมีเค้กพี่
มีพี่มี
เค้กมีตรงข้างใน
ม่อนมีเค้ก
อะไร
เฮ้ยมา
เฮ้ย
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วโชคดีเจอกัน
แล้วมาแล้วมาแล้ว
ผมเข้าใจแล้วพี่ก็คือหัวที่เราได้ตอนนี้ก็คือหัวมันเละเทะมากเว้ยเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครเราก็เลยต้องเอาไปล้างก่อน
โอ
แล้วพี่เบนกูไปไหนเนี่ย
้
ไอ้เชี่ยไปไหนวะ
หลงแล้วบ้างเบน
อ้าว
มันมี
เฮ้ย
มาดื้อ
ประตูตรงนั้น มันได้ยินเสียง
ระวัง
ไหนไหนพี่ขอดูหน่อยขอดูหน้าหน่อยดิ
ไหน
ไง ไง Sure. เย่
เอ้ยมึงหัวเขาไอ้นี่นะเว้ย
เต้นดิพี่เต้นดิพี่เต้นดิพี่เต้นดิ กังนำสไตล์พี่กังนำสไตล์
เต้นยังไง
เอ
โอ้โห
มึนแล้วว่าไง
ติดดึ๊บติดดึ๊บไป
โอ้
ควางแม่
โอ้
ไปก็นี่ไงนี่ไงนี่ไงข้างหน้านี่ไง
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย
เอ้ยเอามา
เฮ้ยวางเลย
มาเอาของกูซะด้วย
โอ้ ยโหไม่โหอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้บ้านไหน
เฮ้ย
พี่เจอหัวอีกอันหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
หัวอีกอันหนึ่ง
โอ้ยอันนึง
เนี่ยหน้า
ชิบหายละ ชิบหายละชิบหาย
ไหน
โอ้ยไปช่วยช่วยโอ้ย
ละชิบหายละ
ไหนช่วยอยู่
ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้วเอาหัวก่อนเอาหัวก่อน
พี่ พี่
เฮ้ย ใจ
เอ้า
ใครมือว่างหรือเปล่าหิวให้หน่อย
นั่นไง แล้วก็ชุบเลย ชุบเลยชุบเลย
กูแตกเฮ้ยกูไม่แตกอะไร
หาเถอะพี่ลุก
เฮ้ยเนี่ยเก็บหัว
สัตว์ วิ่ง
เก็บหัวเก็บหัวเก็บหัว
ไหน
มาหากูหาแม่มึง
เฮ้ย
ไหนวะหัวอยู่ไหน
ขอทางครับคุณผู้หญิง
หัวอยู่ไหนหัวอยู่ไหน
ไหนหัว
โหอยู่นู่น
ไปไหน
เอาไปไหนแล้ววะ
ไปเอาหัวก่อนเอาหัวนู่นนี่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 
ไปไหนวะ
นี่
ไอหนูไส้เดือน
เค้ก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 
กลับมานี่
เค้กจริงหรือ
หนู
ไอ้หนูไส้เดือน
เค้ก รับไปจริงหรือเค้ก
เรียวโอฟาเค
นี่อยู่กับ
เอ้ยเอ้ย
เลี้ยว
เฮ้ยเข้าตูดงับ
ช้อนชัยเข้าตู่ได้
พี่มีหัวละ
ไปเร็ว
ไปกลับดีกว่า
โอเคมา
เรียวอัลฟาเกย์
เอ้ยหัวเมด
แล้วศพ
แล้ว
เย้
ศพไอพีชอยู่ไหนอ๋อ
แต่
นี่ไงหัว
นี่ไงอ้าว
เอ้
มากูได้ละ
ย
โอ้ย
ถ้ากูเอา
แล้วถ้าหัวไม่ถูกต้องอ่ะอ๋อ
หัวคุณชายใส่ได้ไหม
มันจะขึ้นมันจะเอาไปวางทำไมเรา
เฮ้ยเฮ้ย
ชิบหายชิบหาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเค
อย่ามายุ่งกับกูเด้อ
แล้วทิ้งกูกันหมดเลยไอ้สัส
เฮ้ยเดี๋ยว
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วย
ตรงนี้รอดปะ
เฮ้ย งอน
เอาไปเลย
อย่ามึน
ไป
ไป
โอเคมันนิ่งมาแล้วปลอดภัยแล้ว
เอา
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยใส่พร้อมกันอีกแป๊บนึง
อะไรวะ
นี่
เอาขุดไปเลย
เดี๋ยวพี่ไปดูนู้นให้พี่ดูให้
ขุดเลยขุดทางนู้นด้วยขุดทางนู้นด้วย
อะไรทำอะไรทำอะไรทำอะไรไปไหนไอ้เหี้ยไปไหนเฮ้ยเฮ้ยไป
เฮ้ยทำไมเสียงมันอยู่ใกล้วะ
ไอ้พี่มึงตายแน่
ตะกี้ไปดีบอมเหี้ยแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยบากะ
ใจกล้าวะใจกล้า
โอ้ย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 บากะ
มันแดงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้วะ
ขอร้องอย่าง
ปังอ่ะปังอ่ะ
เฮ้ยมันมาแล้วข้างหลังข้างหลังเต็ม
มันมาไหนมันมาไหนไม่เอา
เฮ้ยเฮ้ย
มันมาข้างหลังแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันจะโขกพื้นมันจะโขกพื้นไอ้เหี้ยมันจะโขก
เฮ้ย
ไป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 ก่อนไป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 ก่อน
โอ้ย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 
ไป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 
โอ้ยไอ้เหี้ยมันจะโขกพื้น
เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้
ไอ้เหี้ยไม่
ย
มีไม่มีไม่มี
กะไก
ไม่มีบอกแล้วบอกแล้ว
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ตายแน่เลยตายแน่เลยเราตายแน่เลย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูกี่ดิบักคังคี โอ้ยโอ้ยติดไอ้เหี้ย
อะไรวะ เฮ้ย
ไปด่าแม่ เปิดไอ้เหี้ย
เปิดได้เดี๋ยวเปิดได้
กูไปเลยสัตว์กูไปเลยสัตว์กูไปเลยสัตว์ นี่ไง
ไหน
เฮ้ย
นี่ไง
เอาลองดู
เฮ้ยนั่นก็
ลองดู
เฮ้
เฮ้ยใช่เลยโอเค
ย
โอเค
กบเลยกบเลยแปะ
กูเอาเลยละกัน
นั้นกูก็สกิปดีบอมบอมบอมเยส
มานี่เข้ามานี่พี่ว่ารอดป่ะเข้ามาพี่ว่ารอดป่ะประตูเดียว
เออปะปิดเลยเพื่อน
ดู
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ยขอทีเถอะไอ้เหี้ยไม่ขึ้นไม่ได้
อะไรละ
ไอ้ชิประตูนี้เปิดอยู่ไอ้เหี้ยโคตรโล่งเลย
ขึ้นไม่ได้
สัตว์สัตว์ เหี้ยเหี้ย
เฮ้ยกูขึ้นได้แล้วไอ้สัตว์
พี่ว่าเราจะรอดปะวะ
ก็รอเหมือนกัน
พี่เบนแม่งหาพี่เบนแม่งเก่งหาที่ชิบหายผมว่าไม่น่าตายบ้างเจ้าแล้วนะ
จริง
เฮ้ย
แม่งวิ่งอยู่อย่างเงี้ยว่า
เฮ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย แล้วใส่ชุดขาวด้วยนะไอ้สัตว์
มัน ฮาอยู่เลยแม่ง
ตกใจหมดเลย
มันอาละวาดอยู่ข้างล่างนี่เต็มเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อากา
มา
เอ้ย
อย่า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 
ไม่โดนพี่ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เอ้ ย เหี้ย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 
กูรู้เลยไม่รอดตรงนั้นอะ
ไก่โดน แล้วมันเก่งใช่ไหมเพื่อน
กูไอเทมแต่อยู่หลังกูไว้
ได้เลยเพื่อนกูชอบคำนี้มาก
ถ้ามีอะไรกูวิ่งก่อน
ไม่น่าไว้ใจไม่น่าไว้ใจพีทดูหลังได้นะ
มันเผาหรือมันทำอะไรวะ
แต่มันใกล้นะ
ใครบังวะ
เฮ้ยกลัวมันใกล้ว่ะ
แต่ว่ามันเอ้ยมันมาละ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 มันมา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มึงไม่ต้องกลัวมึงวิ่งไปก่อนมึงวิ่งไปก่อน
กูไม่ไปก่อน
มีมาก่อนพูด
กูไม่ก่อน
กะจะเป็นพระเอกไอ้เหี้ยวิ่งจริงเฉย นึกว่าจะเอ้ยเดี๋ยวกูช่วยมึงไอ้เหี้ยหันมาหายหมด
กูพร้อมใจกันวิ่ง
วิ่งตั้งแต่พูดแล้ว
ไม่ช่วยเหี้ยอะไรกูเลย
แล้วเราก็เผา
อยู่หลังกูเข้าไว้
ได้เลยเพื่อน
กูเอง
เออ
ไปเลย
มาแล้วมาแล้ว อ่ะ
อ้าว ได้ยินคน ไอ้เหี้ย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 
อุ้ยหัว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเค้กเค้กเค้กใครมีเค้กใครมีเค้ก เฮีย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 
หัวนั่นนั่นนั่น
เฮีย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 
ตัวไหนขึ้นได้วะตัวไหนขึ้นได้วะ
ตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็น
มาแล้ว
เฮ้ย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 ไม่ใช่กูดีไม่ใช่กูดี
ไปแล้วเพื่อนโชคดีเจอกัน
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
ไปแล้ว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 
กูออกใครจะโดนแดกก็เรื่องของมึง ไปแล้ว
ผมวิ่งเร็วกว่าผมวิ่งเร็วกว่า
มา
ที่บ้านเดิมที่บ้านเดิมเจอกันที่เดิมเจอกันที่เดิม
ไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยอะไรวะได้ได้ได้ โอ้ยบิดโอ้ยโอ้
วันนี้คุณโดนบิดหรือยังวันนี้
ไอ้เป็นวิ่งโคตรไวอ่ะ
โคตรไว โคตรจริง
ส่งให้เลยพร้อมบิดเลยอ่ะ
พร้อมบิดวันนี้ส่งธงถึงคุณแล้ว
ไอ้หวยล่น
ไหน
ใส่น้ำลงไปดิ
ไหนไหนน้ำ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 
อ่ะเดี๋ยวไปช่วยกัน
มาแล้ว
กูถือพวกไปด้วยแล้วกัน
เอาพวกมาเลยไปชุบมาก่อนมาแล้ว
เฮ้ยมันโคกหัวแล้วไอ้เหี้ยมัน
อย่าเพิ่งโขกอย่าเพิ่งโขกชุบก่อน
โอ้ย
อย่าเพิ่งโขกอย่าเพิ่งโขก
เฮ้ย
อุ้ยเฮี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 ย ไอสัตว์เมื่อกี้กูวิ่งติดขื่อตรงไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
จะติดกล่องไอ้สัตว์
อ๋อ ปกติอยู่ปกติอยู่
อีกคนหนึ่งวิ่งไปนู่นแล้วไอ้เหี้ย
แล้วไหวตัวทัน
กูว่ามัน
มา
ว่ามัน
หลงทางหลงทางไม่น่าหลงแล้วเผาก่อนเผาก่อน
เออ มัน
เผาก่อน แล้วก็เลือกเอานะกล่องสุ่ม
ชอบอะไร
เดี๋ยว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 
สงสัยเขาชอบคนนี้เหรอเนี่ย ตัวซีเก็บออกบ่อยเหลือเกินอ่ะ
ปีศาจเหมือนกัน
พร้อมบิด
พร้อมบิด
วิ่ง
เรียกฉันว่าอัศวินราติการ
เออ
เข้าไปเลย
ไปละ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเชี่ยคือไงวะ
ขอนไม้เมื่อกี้แม่งก็โดนแดกแล้วตรงเนี้ย
ไปละไอ้สัส
เฮ้ยตรงหลังนี่
เฮ้ยตรงนี้มันลึกนะตรงนี้มันอยู่ลึกนะ
เออได้
ปิดไฟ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 
มีไฟก็มืดเลยดิ โอ้โหอยู่ครบสี่เลยเหรอ
ก็จะได้มองไม่เห็นไง
อยู่ครบสี่เลย กูนึกว่ามีคนฉีกไป
ต้องเลือกแล้วเลยพี่ว่ากูต้องเลือกแล้วดิ
ต้องเลือกอีกแล้วดิ
มึงเรามองไม่เห็นผีหรือผีมองไม่เห็นเราถ้าปิดไฟเนี่ย
ว่าถ้ามันเลือกเทมมี่อีกนี่คือน่าจะไม่ใช่ละน่าจะถูกโฉลก
เฮ้ย
ตัวเลยสามตัวเลย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ย
เอ้ยอะไรวะอะไรวะ
อะไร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  เสียงอยู่ใกล้มากเสียงอยู่ใกล้มาก
ได้เวลากูละ
กูไปละกูไปละ
ได้เวลากูละบอส
เจอกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
หากุญแจไม่เจออ่ะกุญแจ
เฮ้ย เหี้ย
เจออะไรเลย
เฮ้ยเหี้ยแล้ว มีกล่องไหมพยาบาลไหม
ไม่เจอเลย
เหี้ย เหี้ยแล้วเหี้ยหูทางตันด้วยเหี้ย
ต้องโดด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 
ไหนไหน
โดดไม่ได้ไอ้เจ้าโดดไม่
ไม่ได้ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ
เมื่อกี้โดดได้อยู่เลย เราคงต้องรอความตายแล้วล่ะ
เอาละใช้สักคนในนี้เหรอจ๊ะ
ชอบใครก็เอาคนนั้นแล้วกันนะ
อยากได้ลุงซันต้าหรือเจ้าบ่าวล่ะจ๊ะ
ลูกบอกเรา มาเลยชิสเวย์เลยเฮ้ยมีข้างล่าง
โอเคโอเค
ข้างล่างกันเฮียแล้ววะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องมีค้างขี่เฮ้ยเต้นก่อนเลยติ๊งติ๊ง
เต้นบอกไปหาพยาบาลเลย ชั้นบนชั้นบน
โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจออะไรป่ะเฮ้ยเจอพยาบาล
เฮ้ยพยาบาลเนี่ยเก็บไปดิ
ไป
เฮ้ย
อันนี้ ตามมาชั้นบนนะ
มา
โอ้คนนี้จิวะ
นี่ไงเจอกุญแจชั้นล่างแล้วเดี๋ยวมาชั้นล่างเดี๋ยวมาชั้นล่าง
เฮ้ยไป
คุณจะไร
อย่าให้มันโขกอย่าให้มันโขกอย่าให้มันโขก ไม่
เฮ้ยเฮ้ย
น้องไอ้น้อง
อย่าทำร้ายตัวเอง
อย่าไม่ดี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 ไม่
บอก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 
ไม่ดีอย่า
ดีไม่ดี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตรงนี้เหรอโอ้
ทำร้ายอย่าทำร้ายตัวเอง โอ้ย
โอ๊ย
ยโอ้
โขกกำแพงไม่ได้โขกกำแพงไม่ได้โขกพื้นเหรอ
ย มันก็เราเนี่ย
เราไม่เผามันก็ไม่
ไม่มัน
มาละมันมาละ
ไอเบน
เดี๋ยวกูเอง
ได้เลยเพื่อน
เดี๋ยวกูเอง
โอ้ตาแดงเหรอตาแดง
ซิกแซกซิกแซกซิกแซก
ไอ้ซะแซะแซะ
ซ้ายขวา
เจ้า ไอ้เต้นเลย Skibidi bom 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 เย็ดเย็ด ไอ้นะ
เฮ้ยเกมรอดได้ไงวะ
กูรอดเฉยเลย
ไอ้เต้นอ่ะ
กูรอดเฉยเลยกูหลบอยู่ในมุมนี่กูรอดเฉยเลยสัตว์
แอบ แอบอยู่หัวเหรอ
มันไม่เห็นเหรอ
กูไม่รู้แม่งวิ่งผ่านหัวกูไปเลย
เย้
อุ้ย
นี่ไง
ได้เวลาแล้วนะเดี๋ยวแป๊บนึง ดิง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 
แล้วบัว แล้วบัวแล้วบัว
นั่นดิ
แล้วหัวไปไหนวะ หัวล่าสุดกูไม่เห็นแล้ว
เอ้ยไม่ใช่หรอไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
เฮีย เอ้าไม่ใช่เมียกูเหรอ
เอ้า
ชิปหายละ
เอ้า
อันนั้นเอาเมดเปล่าเมดเปล่าเมดเปล่า
เอ้ยน่าจะเมดปะ
นั่นคนนี้เมียกู
ไอ้คนนี้เมียกู
อ้าว แล้วพวกมึงอะ
ไม่รู้อะ
หัว
ไปไหนอะ
พวกอยู่ไหน
อ๋อ
เฮียละเฮียละ
ที่ซ่อนเทียร์สอง
เฮียละเฮียละเฮียละ
กูสมญานามซอมบี้ของจริงเลยแหละตายแล้วตายอีกไอ้สัส
กูเจอพวกแล้ว
เออ
อ๋อกูจำได้แล้วกูทิ้งไว้นี่
ตัดก่อนไหมตัดก่อนไหม
ไปฝังก่อนก็ได้ปะ ไหนนะ เมีย
ไปเลย
เอ้ยเมียน้อยเมียน้อยอย่า อย่า อย่า
กันแล้ว
ที่นี่
ไม่ได้หัวข้างล่างน่ะเก็บอันนึง
เอาหัวด้วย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 
ไหน
หัว
ใครมีเค้กปะ
ไหนไหนไหนไอ้เค้ก
เนี่ยมันเลื้อยไปไหนอะนู่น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 ข้างหน้าน่ะ
เฮ้ยหัวออกมาจากนี่เลยเหรอ
นี่ที่บอกมา
มันหลุดมันหลุด
ไม่มีเค้กอ่ะ ฮึบ
เหล
อุ้ย
อุ้ย
ือแค่สี่อันเอง
อุ้ยเด็กไอ้เหี้ยโอ้โน
โอ้โห
เด็กเด็ก
เด็กเด็ก
เฮ้ย
เออประมาณแล้วไอ้เหี้ย
เด็ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ ไม่ไม่ไม่จะไม่ใช่กูมันจะไม่ใช่กู
โอ้ my god Thank you คำสมิดาอาริกาโต
เรื่องหัว
เราจะไปเราจะ regroup ก่อนไหมหรือว่า
เออ regroup ดีกว่า
ไป ไม่น่ามาเลยเฮ้ย มี
ไอ้เบนซ์คารุมาไอ้เบนซ์
คันลงมาคันลงมา
กำลังไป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 
เร็วเร็วเร็วโอ้ยโอ้ยโอ้ย มาแทงให้กูหน่อยไปโชคดีจ้า
เดี๋ยวตันให้เดี๋ยวตันให้เดี๋ยวตันให้
กูจะบอกอ่ะห้องวาดรูปอ่ะเค้กประมาณ 3-4 อันแหละข้างหลัง
อุ้ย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 
โอเคได้พี่อ่ะ โอเคพี่ปะไปปะล่ะ
และอีกอย่างก็คือกูได้กุญแจใหม่มาห้องสมุด
อยู่ไหนใครมันอะไรวะ
หัวครบแล้ว
หัวไหม
หัวครบแล้วเออ
ไหนไหน รอ
หัวครบแล้ว
เฮีย โอ้ยจิกกูทำไม
ไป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 
แล้วกูหยิบเค้กมาทำควยเลยเนี่ย เมียกูต้องเป็นคนสุดท้าย
ใครก็ได้พี่ทีเนี้ย นี่หัวดอกไม้หัวดอกไม้
ไม่มีไม่มี
หัวดอกไม้อยู่ที่ใครอ่ะ
ไม่มีไม่ได้ถือมา เฮ้ยมันใครหยิบหัวไป
กู
ไปหยิบหัวมาไปหยิบหัวมาอันนี้ศพใครวะไอ้ชิ้นนี้ของอันนี้หูฟังบลูทูธ
เฮ้ย ตกใจหมด
อะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
<laughs> อะไร
เดี๋ยวกูจุกเอง
ได้เลยเพื่อนได้เลยเพื่อนกูไปละ เออ ไอ้เหี้ย
ไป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 
ไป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 
ตรงนี้มีหัวตรงนี้มีหัวใครไม่รู้
โอ้ยกาเยอะมากกาเยอะมาก
ใครโดนละใครโดน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอเคโอเคมีคนโดนแล้วนะ
หัวมันตกอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไหนวะอยู่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นตรงที่บักที่บัก
เอามานี่เอามานี่พี่เอาตาผมมา
เอ้ย ไอ้กูขอได้ปะ
มา โอ๊ยช่วยพีท
ได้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  ไหนไหนไหนไอ้กูขอประกอบได้ไหม อัน
อะไรนะ
นี้ขอประกอบผมเองได้ไหม
ฟังเตรียมตัวชุบพี่เบน
ขอประกอบเองเหรอ
ใช่ใช่
ได้หยิบไปหยิบหัวไปหยิบหัวไปนี่จะ
มันเหลืออีกหัวเดียวหัวสุดท้ายอะอยู่กับใคร
ไปไปไป ไม่รู้ไม่รู้
ใส่ด่วนๆใส่ด่วน
โอ้
เดี๋ยวตามให้เดี๋ยวตามให้ตามให้เดี๋ยวไปช่วยก่อน
ไปหาหัวสุดท้ายพี่
เอ้ยหยิบหัวกูไปหาแม่มึง หัวเมียกู
พีทมึงฝากพวกไว้นะ
เพื่อนอยู่ไหนกันน่ะ พวกอยู่ตรงนี้พวกเก็บไปยัง
เออหยิบไปแล้วหยิบไปแล้วหยิบไปแล้ว
เมีย ฉันจะอยู่กับเจ้าฉันจะอยู่กับแก เมีย ไป ไปไปไปเมียฝังเมียพร้อมกับกูฝังเมียไปพร้อมกับกู เร็วเร็วได้เลยได้แล้วได้เลย ทันไว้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  ฝังเมียพร้อมกู ฝากเลยเพื่อน ไปเดี๋ยวเราที่รักฉันจะตามแกไป ฉันไม่ทิ้งแก จวบก็ให้ อีเธอเสียทุกอย่าง อะ แต่ฉันไม่ใครพูดอะ จบแล้วเดี๋ยวเราเย้